มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับยังคงอยู่ที่วงการเกาหลีกันแต่เป็นเรื่องที่เรียกว่างงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวครับเมื่อหนุ่ม V BTS เนี่ยไปกด follow Jennie BLACKPINK แล้วอยู่ดีๆทัวร์ก็จอดหน้าบ้านเจนนี่เลยครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อฮะว่าการเผลอกด follow เจนนี่แห่งวง BLACKPINK ครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจของคิมแทฮยองหรือว่า V สมาชิกหนุ่มแห่งวง BTS ครับบน Instagram จะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปได้ในวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ V ครับได้กด follow เจนนี่ของวง BLACKPINK นะฮะก่อนที่จะกด unfollow ออกในภายหลังแต่ว่าตามที่เรารู้กันเลยฮะไม่ทันนะครับเพราะว่าชาวเน็ตครับสามารถแคปหน้าจอเอาไว้ได้ทันหลังจากนั้นครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ V ครับได้ออกมาเปิดเผยในภายหลังว่าการกด follow Jennie วง BLACKPINK เป็นการเผลอกดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจซึ่งเขาก็ได้กด unfollow อย่างรวดเร็วไปแล้วแต่ชาวเน็ตและแฟนคลับของ V ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นใน Instagram ของเจนนี่ในทางที่ไม่เหมาะสมกันหลายคอมเมนต์ครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่มีการถามเจนนี่ตรงๆว่าเธอกำลังเดทอยู่กับ V เหรออย่ามายุ่งกับ V นะเจนนี่รู้สึกอย่างไรบ้างที่เรียกร้องความสนใจจากแทยองได้แบบนี้แทยองกด follow เธอโดยบังเอิญตั้งหากอย่าหวังอะไรให้มากไปหน่อยเลยนอกจากนี้ครับจะมีการติดแฮชแท็กถึงขั้นว่าปลดปล่อย V ให้เป็นอิสระเถอะอีกด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกหลายคนครับก็มีความเห็นที่ตำหนิเจนนี่ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะเพราะว่าเจนนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับยังมีแฟนคลับของเจนนี่ออกมาปกป้องไอดอลสาวด้วยการบอกว่า V ไม่ได้ตั้งใจกด follow เจนนี่สักหน่อยอย่ามาโจมตีเจนนี่กันแบบนี้เลยทางด้านของหนุ่ม V ครับในตอนนี้ก็กด follow IG เพียงแค่เพื่อนสมาชิก BTS ทั้ง 6 คนและทาง Big Hit Music ต้นสังกัดเท่านั้นส่วนจำนวนผู้ติดตามพุ่งสูงทะลุหลัก 21 ล้าน1แสนคนเป็นที่เรียบร้อยและยังคงสูงขึ้นอย่างเรื่อยๆครับ เป็นเรื่องที่ผม no comment แล้วกันนะฮะ
อืม แต่ก็เอาจริงๆนะถ้ามองในแง่สมมติถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยแล้วเรามาโดนถล่มโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะถ้าคิดถึงใจเข้าใจเรามันก็
เปิดมา ปกติคอมเมนต์เจนนี่เธอก็เป็นหมื่นอยู่แล้วแล้วอยู่ดี่เอาเพิ่มมาอีกเป็นหมื่นหรือเปล่า
ใช เออเจนนี่บอกเขาแบบอีหยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
<laughs> เจนนี่ไม่ได้กล่าวนะเพราะเจนนี่พูดไทยไม่ได้
อันนี้ใครอ่ะ <laughs> ครับผม